Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.
สวัสดีครับผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการตีบวกเครื่องประดับเพื่อนำไปขายนะครับจะกำไรประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปเราก็มาดูกิจกรรมดีของเกม Cabal Mobile กันก่อน
นั่นก็คือกิจกรรม Xmas Hunting ออกล่าสังหารบอสรับไอเทมฟรีนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 4 มกราคม 66 สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการให้เราออกล่าบอสนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ ก็ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าซันตาคลอสตัวนี้นะครับ เวลาเกิดก็คือ 4 ชั่วโมงหลังถูกกำจัด ซึ่งจะพบได้ที่แผนที่ Body Ice Green Despear Desert Scream และเมืองพอร์ตลักนั่นเองครับ ในส่วนแบบที่ 2 ก็คือจะเป็นเจ้าตุ๊กตาหิมะนะครับ ชายหญิงนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีเวลาเกิด 6 ชั่วโมงหลังที่ถูกกำจัด ก็จะพบได้ที่เมืองพอร์ตลัก ฟอร์ตลูน่า เลคไซด์และ Forgotten Rune นะครับ ซึ่งไอเทมก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ไอเทม rare หรือว่าไอเทมเจ๋งๆนะครับ ก็อย่าพลาดกับกิจกรรมนี้นะครับ
ครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีของการตีบวกนะครับก็เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูในส่วนของเครื่องประดับนะครับที่เขาทำการตีบวกนะครับเราจะมาดูกันว่าราคาจะประมาณเท่าไหร่นะครับก็จะยกตัวอย่างนะครับเป็นบางตัวแล้วกันนะครับ ก็จะยกตัวอย่างพวกนี้แล้วกันนะครับนี่ครับที่เป็น Chaos นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับถ้าเกิดไม่ตีบวกนะครับนี่ครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 59M นะครับพอตีบวกมาบวก3นะครับจะอยู่ที่ 70M นะครับ บวก4นะครับอยู่ที่ 90M บวก5นะครับอยู่ที่ 100M เลยนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยิ่งเราตีบวกได้ระดับสูงเท่าไหร่เราก็จะขายได้เงินเยอะเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะหาเงินนะครับก็ต้องลองมาตีบวกพวกเครื่องประดับดูนะครับ สำหรับการที่เราจะตีบวกนะครับก็คือ1นะครับในสิ่งที่เราต้องมี ก็คือในส่วนนี้นะครับพวกเครื่องประดับต่างๆนะครับแล้วก็อย่างที่2ก็คือเป็นเจ้า Chaos ตัวนี้นะครับ ซึ่งการรวม Chaos ผมทำคลิปบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่รู้ว่าจะรวมเจ้า Chaos ตัวนี้ยังไงก็ไปดูคลิปที่ผ่านมาได้ครับก็สำหรับการตีบวกนะครับวันนี้ก็บอกเลยว่าไม่ยุ่งยากนะครับแต่ว่าจะตีติดหรือเปล่านะครับนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ สำหรับใครนะครับที่จะตีบวกนะครับก็จะต้องมีในส่วนของ Chaos Core นะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดใครไม่ไปฟาร์มที่ดันกุญแจเขียวนะครับก็สามารถซื้อที่ตลาดได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมีนะครับก็สามารถที่จะกดใช้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของหน้าต่างที่อัปเกรดนะครับเราก็ไปเลือกในส่วนของเครื่องประดับที่เรามีนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เราก็กดลงทะเบียนครับ ก็จะเหมือนกันกับการตีบวกพวกชุดและอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าจะใช้ในส่วนของ Chaos Core นะครับทำการตีบวกนั่นเอง ซึ่งบวก1นะครับจะใช้อยู่ที่ 1 เม็ดนะครับ ผมก็จะกดตีบวกไปเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่าติดแน่นอนนะครับ ดอกแรกนะครับ ต่อไปนะครับบวก2นะครับ บวก2ก็ติดแน่นอนนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ ดีกว่าเราไปขายอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดเราขายที่เป็นตัวเปล่าๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 59M ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราตีไปบวก3เนี่ย มันก็จะทำให้มูลค่าของไอเทมนะครับ Accessory เนี่ยราคาเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ก็เดี๋ยวต่อไปบวก3นะครับ ก็จะทำการตีบวกนะครับ ไปบวก3นะครับ นี่ครับบวก3นะครับบวก4ต่อนะครับ บวก4ใช้2เม็ดนะครับ นี่ครับติดนะครับ บวก5นะครับ ก็ยังติดนะครับ บวก5เพราะว่าไม่มีลบนะครับแสดงว่าติดแน่นอนนะครับบวก6ต่อนะครับ นี่ครับบวก6เรียบร้อยครับบวก7ต่อเลยนะครับ ดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ บวก7นะครับ ต่อไปบวก8นะครับ บวก8ต่อเลยนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของไอเทมที่เราตีบวกนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ ถือว่าเพิ่มขึ้นมาอย่างมากเลยนะครับ ต่อไปบวก9ครับ นี่นะครับบวก9ครับ เราไปดูว่าไอเทมถูกทำลายนะครับ อันนี้คือหายไปเลยนะครับ ต่อไปครับเอาใหม่ครับ ลงทะเบียนใหม่นะครับ เมื่อกี้เกือบได้แล้วนะครับ เอาสักบวก7ก็พอนะครับ เพราะว่าเสียดายนะครับในส่วนของไอเทมนะครับ บวกสัก7นะครับ แต่ว่าถ้าบวก10ได้นี่รวยเลยนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นวิธีของการตีบวกนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามขยันลงในส่วนของ dungeon กุญแจนะครับ แล้วก็ลงในส่วนของ dungeon ที่ผมบอกว่าไปหาในส่วนของไข่งูนะครับ เพื่อที่จะไปทำ quest มาแลกในส่วนของเครื่องประดับพวกนี้นะครับ บวก5นะครับ ผมขอสักบวก7ก็พอนะครับ ขอให้ได้นะครับ บวก7นะครับ ขออีก1นะครับ ขออีก1ขอบวก7นะครับ บวก7นะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าไม่เอาสูงนะครับ ก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ตีบวกสูงก็อาจจะพอได้นะครับ อาจจะเอาสักประมาณ 100M ก็พอนะครับ นี่ครับ ตีบวกไปครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เจ้า Chaos Core ของผมนะครับ เครื่องประดับก็เหลืออยู่ 2 ชิ้นนะครับ 2 ชิ้นสุดท้าย แนะนำเลยนะครับ ใครอยากหาเงินกับวิธีนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดตีบวกติดนะครับ รับรองว่ารวยแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็บวก 6 แล้วนะครับ ขอบวก 7 นะครับ อย่าแตกนะครับ ขออย่าแตกนะครับ โอ้โห แตกนะครับ เสียดายมากครับ อ่ะสุดท้ายแล้วกันนะครับ ลงทะเบียนชิ้นสุดท้ายครับ ไม่รู้ว่าจะได้ถึงบวกเท่าไหร่นะครับ มาดูกันครับว่าจะได้เท่าไหร่ บวก 2 ไปนะครับ ตอนนี้บวก 3 นะครับ เราจะบวก 3 นะครับ บวก 4 ต่อเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่บวกสูงมากก็อาจจะได้นะครับ แต่ว่าถ้าสูงเกินไปก็อาจจะแห้วนะครับ เพราะว่ามันแตกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับ ในเรื่องของการตีบวกด้วย บวก 5 นะครับ บวก 6 นะครับ ขอนะครับ บวก 6 ครับ มานะครับ สุดท้ายนะครับ บวก 7 จะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าแตกนี่คือเสียดายมากนะครับ อ่ะลุ้นครับ จะแตกก็ให้แตกไปนะครับ ได้นะครับ บวก 7 นะครับ ไม่กล้าบวกต่อนะครับ ขอสัก1ชิ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บหาไอเทมมาบวกเพิ่มนะครับ ดูนะครับว่าบวก 7 ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เลือกนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ เป็นนะครับ เลือกลำดับต่ำสุดของเงินก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับเอาผิดตัวนะครับ เมื่อกี้เป็นตัวเสกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเลือกที่บวก 7 นะครับ ดูนะครับ 499M นะครับ ยังไงก็คุ้มนะครับ กับที่เสียไปเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าถือว่าราคาค่อนข้างดีนะครับ 499M กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครอยากหาเงินกับวิธีนี้นะครับ บอกเลยว่ารวยเร็วมากๆครับ ครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ โดยลิงก์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำประมาณเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ